สวัสดีเจ้าเพื่อนๆเจ้า วันนี้ปามาชมไม้ดอกไม้ประดับนะเจ้า งามงามเจ้า เจิญเพื่อนๆรับชมได้เลยเจ้า แล้วก็ฟังเพลงเหนือบ่ติดลิขสิทธิ์ตัวเนาะเจ้า เพื่อรักษาวัฒนธรรมประเพณีทางด้านดนตรีบรรเลงของจาวเหนือไว้เนาะเจ้าบ่ให้สูญหายไป เจิญรับชมได้ละเจ้า ขอขอบพระคุณเพื่อนๆเป็นอย่างสูงนะเจ้าที่เข้ามารับชม หากคลิปนี้เพื่อนๆชอบ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวนะเจ้า คลิปนี้ลาไปก่อนเจ้า ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าเจ้า Thanks for watching. See you again tomorrow. ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิป คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ